สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมินเช่นเดิมนะคะ วันนี้มินอยู่ที่สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะมีรถกระบะนะคะมาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กระบะ สี่ ประตูนะคะ ตัวยกสูง หรือเป็นกระบะแคปนะคะ แล้วก็เป็นแคปยกสูง แล้วก็ตัว Smart Cab นะคะ มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถกระบะ สี่ ประตูนะคะของค่ายโตโยต้าวันนี้นะคะมีเข้ามาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ ตั้งแต่ตัวท็อปนะคะตัวกลางนะคะทุกรุ่นเลยให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะรบกวนกดติดตามนะคะ แล้วก็สนใจนะคะลูกค้าติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก หรือลูกค้าจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเอง นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้ารอปรับสภาพสำหรับคันด้านหน้านะคะคันสีขาวที่ลูกค้าที่เห็นอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นรถโตโยต้า สองจุดสี่ นะคะ ตัว Prerunner ตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นตัว high เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าใครอยากได้คันนี้เข้ามาดูกับมินได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าอย่างที่มินแจ้งนะคะ ว่าเป็นรถตัวใหม่นะคะ และเป็นตัวท็อปของรุ่นด้วยนะคะโฉมด้านหน้านะคะ ดีไซน์เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะคะกระจังด้านหน้าเป็นแบบอ่าโครเมียมแล้วก็สีดำนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ไฟ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ รอปรับสภาพนะคะ ลูกค้าล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะ เนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปตัว high นะคะล้อแม็ก ตั้งมากับตัวรถเลยนะคะ ที่สำคัญกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้นะคะ คันนี้เลขไมล์ประมาณหนึ่งแสนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประตูด้านหน้านะคะ ลูกค้านี่นะคะ มีที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านข้างนะคะ ติดตั้งด้วยเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะหนังด้านหน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกตัวนี้ได้เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ เป็น push start มาให้ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะ แล้วก็เบาะหนังสีดำด้วย หน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลย ที่สำคัญคันนี้ได้เกียร์ออโต้แอร์แบ็กมาให้ครบครบด้านหน้านะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูหรือว่าอยากมาทดลองขับได้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ option ฟังก์ชันจัดมาให้ครบให้เต็มเลยนะคะ แอร์แยกด้านหลังมาให้นะคะ มีที่พักแขนวางแขนตรงกลางนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กสวยมากซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ เป็นตัวที่มากับรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Prerunner นะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่ไฟสวยมากนะคะกรอบไฟนะคะเป็นสีดำแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถกันชนติดตั้งมาให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ฝังมาให้ตรงเซ็นเซอร์นะคะสี่จุดเลยนะคะ ด้านหลังนี่นะคะ สภาพเดิมแท้นะคะ สวยมากคันนี้นะคะ สภาพกริบๆเลยนะคะ ลูกค้าสีขาว Prerunner นะคะ ตัว High ใครอยากได้ปี ยี่สิบ นะคะ ได้มาประมาณ หนึ่งแสน ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หรืออยากได้เป็นตัว Prerunner ยกสูงเป็นแคปบ้างนะคะ มิ้นมีสีดำเข้ามานะคะ ให้ดูเป็นตัวนี้เลยนะคะ กระบะติดตั้ง liner มาให้เรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กมากับรุ่นเหมือนกันนะคะ ยางได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้นะคะเราเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้หรือว่าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะผ้าภายในสีดำนะคะ กุญแจเป็นแบบไขนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Smart Cab ยกสูง สองจุดสี่ เอ็น ที เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พวงมาลัย multifunction นะคะ กุญแจเป็นแบบไขนะคะ หน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเช่นเดียวกันนะ คันนี้อ่ะสนใจนะคะ ลูกค้าอยากได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ แคปด้านหลังเปิดได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการตรวจโครงสร้าง body ของตัวรถให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่ารถนะคะจะมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้ครบเลยนะคะ ด้านหน้าก็เป็นโฉมตัวไฟเป็นแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีเทาๆนะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยจะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นตัวนะคะ Smart Cab สี่ประตูนะคะ ตัวเตี้ยก็มีเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะเป็นตัวสี่ประตูนะคะ ตัวเตี้ยนะคะ สีบรอนซ์ด้านหน้านะคะ ทะเบียน หนึ่งสามสามห้า คันนี้นะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็น สองจุดสี่ มิดนะคะ Z Edition ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์มาพร้อมกับภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มีหน้าจอเกียร์ออโต้ให้ครบเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ สี่ประตูเตี้ย สี่ประตูสูง คลิปนี้มารีวิวให้ดูนะคะ ทั้งหมดเลยที่มีนะคะ อยากได้รุ่นไหนครบเซ็ตมีมาให้ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Z Edition นะคะ Hilux Revo Z Edition นะคะ สองจุดสี่ นะคะลูกค้ากันชนด้านหลังมีมาให้นะคะ ติดตั้ง Carryboy ให้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ พร้อมใช้งานวิ่งงานได้เลยเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวเล็กสุดของบ้านนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ Z Edition เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว เอ็น ที นะคะ ลูกค้าได้สีบรอนซ์อ่ะขอโทษนะคะ ได้สีเทาดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปเตี้ยเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า สีนี้ก็สวยนะคะ สีนี้สวยเช่นเดียวกันขายดีมากนะคะ ตัวนี้นะคะภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะ หน้าจอกลางแบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้ภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อ่า manual นะคะ คันนี้นะสภาพสวยมากเลยนะคะ เป็นเกียร์ manual นี่โครงสร้างของตัวรถนะคะ นี่คือรถที่ ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ลูกค้ารอเก็บงานใครที่ สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ กระจกนะคะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มี ไฟสัญญาณเตือนด้านข้าง ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab สองจุดสี่ Z Edition สองปียี่สิบสี่นะคะ ลูกค้าบอกเลยคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์ เจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะคะ รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สีเทาดำคันนี้นะคะ รถโฉมปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ใครอยากได้คันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ หลังจากที่เก็บงานเรียบร้อยแล้วสวยแน่นอนคันนี้นะคะ เราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งให้ลูกค้าได้ชมกัน สนใจคันไหนนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก หรือจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งทุกวันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิตรลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ